สวัสดีครับสวัสดีครับพบกับกัปตันเบญจมินทร์อีกแล้วนะครับผมวันนี้จะพามาชมรีวิวบ้านหลังนี้เลยนะครับผมเป็นโครงการหมู่บ้านเต็มสิริแกรนด์นะครับผมถนนสุวินทวงศ์ครับผมซอยย่อยสามวานะครับผมเขตมินบุรีนะครับผมบ้านหลังนี้เป็นบ้านแฝดนะครับผมสไตล์บ้านเดี่ยวนะครับเนื้อที่ทั้งหมดอยู่ที่ 37.1 ตารางวานะครับผม3ห้องนอนและก็ 2 ห้องน้ำนะครับบ้านหลังนี้รีโนเวทให้ทั้งหลังเลยเดี๋ยวพาไปชมภายนอกภายในนะครับผมแล้วก็บ้านหลังนี้ว่ารีโนเวทออกมาสวยงามยังไงบ้างเดี๋ยวตามผมมาเลยครับผมเชิญเลย ครับผมมาชมบ้านหลังนี้เลยนะครับผมเป็นโครงการหมู่บ้านเต็มสิรินะครับผมแกรน ถนนสามวานะครับผมแล้วก็ถนนหลักเป็นถนนสุวินทวงศ์นะครับผมตรงข้ามโลตัสมินบุรีเลยนะครับผมบ้านหลังนี้สวยงามมากนะครับผมเรารีโนเวทให้ทั้งหลังเลยนะครับผมเดี๋ยวพาไปชมภายนอกภายในนะครับผมว่าบ้านหลังนี้เรารีโนเวทให้ทั้งหลังสวยงามยังไงบ้างเดี๋ยวขออนุญาตกลับกล้องนิดนึงนะครับเดี๋ยวไปชมกันครับผม ครับไปกันเลยครับไปชมบ้านหลังนี้เลยนะครับผมโครงการบ้านหลังนี้นะครับผมเป็นโครงการเต็มสิริแกรนด์นะครับผมเขตมินบุรีนะครับผมให้ดูแบบละเอียดเลยนะครับผมอันนี้ก็คือหน้าบ้านนะครับผมจอดรถได้ 1-2 คันเลยทีเดียวนะครับผมเห็นไหมครับ เขตพื้นที่มินบุรีนะครับผมก็ตรงข้ามกับโลตัสมินบุรีนะครับผมต้องย้ำเลยว่าโลตัสมินบุรีแล้วก็ทางไป8 ริ้วนะครับผมถนนสุวินทวงศ์ครับหลักๆเลยครับอันนี้ก็คือให้ดูบริเวณหน้าบ้านนะครับผมเห็นไหมครับอันนี้ก็คือเราทำรีโนเวทให้ทั้งหลังเลยนะครับตรงนี้ตรงนี้นะครับผมจะให้ดู ตรง ปั๊มของ นี่ครับอันนี้ของเราเองนะครับผมก็คือจะเป็น ประปานะครับผมก็คือประปาตรงนี้ก็คืออันนี้เป็นถังขยะนะครับผมตอนนี้ หน้าบ้านของเราก็ติดตั้ง ถังขยะเก็บไว้ส่วนตัวเลยข้างในบ้านเลยนะครับผมตอนนี้ นะครับพื้นที่กว้างมากครับประมาณ8 เมตรนะครับผมพื้นที่ ถนนหน้าบ้านจอดรถได้ 1-2 คันเลยทีเดียวนะครับ ก็จาก บ้านของเรานะครับผมเดินไปด้านนอกนะครับผมตรงป้อมรปภนะครับผมก็ประมาณ200 เมตรครับก็ถึงถนนใหญ่แล้วนะครับผม นี่ครับก็ไม่ไกลครับเห็นไหมครับเพื่อนบ้านก็เงียบสงบครับ นี่ครับ น่าพักผ่อนอาศัยมากเลย ตรงนี้นะครับผมบ้านหลังนี้เลขที่นะครับผมเลขที่35นะครับผมโอ้เลขที่35นะ นี่ครับอันนี้คือบริเวณข้างบ้านฝั่งซ้ายมือนะครับผมจากหน้าบ้านนะครับอันนี้จะเป็นบ้านที่ติดกันนะครับผมตรงนี้จะเป็น ห้องน้ำนะครับผมห้องน้ำติดกันเลยครับ อันนี้ก็จะบริเวณหน้าบ้านของเรานั่นเองนะครับผม เห็นไหมครับกว้างมากเลยก็คือเป็นการส่วนตัวมากครับ เดี๋ยวไปชมภายในนะครับผมให้ดูแบบละเอียดนิดๆครับผมเพราะว่าโครงการของเรานะครับผมหรือว่าลูกค้าที่มองผ่านคลิปผมนะครับผมก็สามารถ ดูได้เลยครับผมแบบละเอียดเลยว่าจะซื้อบ้านอยู่แล้วขอดูแบบละเอียดได้ไหมก็ดูผ่านคลิปนี้ผมได้เลยครับเนื่องจากคลิปนี้จะยาวมากนะครับผม นี่ครับหน้าบ้านเราก็มีไฟให้หนึ่งดวงนะครับตรงนี้นะก็ตรงเสาหน้าบ้านนะครับผมแล้วก็กิ่งตรงนี้เลยครับเรามีกิ่งให้เรียบร้อย ตรงกำแพงหรือว่าประตูหน้าบ้านนะครับผมเรา ทาสีให้ใหม่เรียบร้อยนะครับผมเป็นโครงเหล็กนะครับก็เก็บนะใช้ได้นานนะครับผมแล้วพื้นที่ตรงลานจอดรถนะครับผมตอนนี้เราเปลี่ยนกระเบื้องให้ทั้งหมดเลยนะย้ำเลยครับผมบ้านหลังนี้เรารีโนเวทให้ทั้งหลังเลยครับนี่ครับ แล้วก็เพดานสูงนะครับผม 4.5 เมตรครับก็ใส่หลังคาเมทัลชีตนะครับผมแล้วก็ฉนวนกันความร้อนด้วยนะครับนี่ครับเป็นโครงเหล็ก ก็เราต่อเติมออกมาให้เรียบร้อยนะครับผมก็คือเก็บไว้เขาเรียกว่าคงทนถาวรนะครับผมอยู่ได้นานๆเลยนะครับแล้วก็ติดตั้งไฟเรียบร้อยนะครับ เป็นโครงเหล็กสีดำหลังคาเมทัลชีตนะครับผม หลังคาสูงก็ประมาณ 4.5 เมตรนะครับนี่ครับอันนี้ก็คือพื้นที่ หน้าบ้านนะครับผมลานจอดรถนะครับผมเข้ามาได้เลยครับผมลานจอดรถก็ยาวก็ประมาณ 12 ถึง 13 เมตรนะครับผมจากหน้าบ้านมานะครับนี่ครับตรงนี้ก็พื้นที่ตรงนี้นะครับผมตรงนี้ก็ เราสามารถอันนี้เราให้เลยนะเราแถมให้เลยก็คือเป็นไม้หินอ่อนนะครับผมเราแถมให้เรียบร้อย เดี๋ยวจะพามาชมฝั่งซ้ายนะครับผมเดินเข้ามาจากประตูนะครับฝั่งซ้ายมือครับผมนี่ครับพื้นที่ตรงนี้ยังไม่เสร็จนะครับผม ตรงนี้เรา ลงเป็นหินดินทรายให้เรียบร้อยนะครับถ้าต้องการที่จะ ทำสวนหย่อมก็สะดวกตามสะดวกเลยครับผม นี่ครับพื้นที่ตรงนี้ก็คือจะเป็นโล่งๆเลยครับผมเราพื้นที่ปล่อยพื้นที่โล่งๆไว้ให้ ตรงกำแพงข้างบ้านนะครับผมจะทำเป็นกงจักรก็ได้นะก็คือเพื่อเป็นการส่วนตัวหรือว่าจะทำเป็นกำแพงสูงก็ได้เหมือนบ้านหลังนู้นเห็นไหมครับ แต่ถ้าเราไม่ต้องการที่กำแพงสูงมากเกินไปแล้วก็แค่นี้ก็พอแล้วครับนี่ก็เป็นการส่วนตัวแล้วครับผม เนี่ยวันนี้พื้นที่นี้ค่อนข้างจะกว้างนะครับ นี่ครับพื้นที่ตรงนี้กว้างมากเลยก็สามารถ ทำกิจกรรมได้ทั้งหมดเลยนะครับผมรื้อออกได้แล้วก็ทำเทปูนก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็น ปลูกต้นไม้ได้หมดเลยนะครับผม เนี่ยอันนี้ก็คือจะพามาดูฝั่งนี้นะครับผมฝั่งเมื่อกี้ฝั่งซ้ายนะครับผมแล้วจะพามาดูฝั่งขวามือนะครับผมที่ผมเดินเข้ามาจากประตู เดี๋ยวพาไปชมฝั่งซ้ายนะครับผมตรงที่ลานจอดรถนะครับผมตรงนี้แล้วก็ของเรานะครับผมตรงนี้ต้องย้ำอีกนิดนึงนะครับผมเนื่องจากเราทำยังไม่เสร็จนะครับผมถ้าเสร็จออกมาเดี๋ยวจะมาอัปเดตในเรื่องการถ่ายรูปให้ดูนะครับผมถ้าลูกค้าที่สนใจโครงการนี้ก็สามารถนัดกันมาดูที่โครงการได้เลยนะครับผมที่เต็มสิริแกรนด์นะครับผมสามวาถนนสุวินทวงศ์นะครับผมพื้นที่ตรงนี้นะครับผมจะเป็นพื้นที่โล่งนะครับผมแล้วก็เรายังไม่เสร็จเลยเห็นไหมครับ บ้านไม่ทรุดนะบอกก่อนนะครับผมบ้านไม่ทรุดลูกค้าก็สามารถที่ถ้าสนใจบ้านหลังนี้นะครับผมก็มาลองมาดูกันก่อนได้ ตรงนี้นะครับผมตรงนี้จะเป็นที่ฉีดปลวกนะครับผมเห็นไหมครับที่ฉีดปลวกแล้วก็โอ้โหมีทั้ง เขาเรียกว่าดูแลรักษาง่ายครับผมแล้วก็ service ง่ายด้วยครับตรงนี้พื้นที่โล่งๆตรงนี้เลยเดี๋ยวพาไปดูด้านหลังครับผม ก๊อกน้ำเราต่อให้เรียบร้อยนะครับผมปั๊มน้ำแทงน้ำเราเปลี่ยนใหม่ให้ทั้งหมดเลยนะครับผมเห็นไหมครับ ปั๊มน้ำเป็นฮิตาชินะครับผม ด้านหลังจะเป็นลานซักล้างนะครับผมลานซักแห้งนะครับ นี่ครับอันนี้ก็คือปั๊มน้ำ เปลี่ยนให้ทั้งหมดเลย ครับตรงกำแพงด้านซ้ายนะครับผมด้านขวาถ้าเกิดว่าต้องการที่จะเอากำแพงสูงขึ้นกว่าเดิมก็สามารถทำได้นะก็เพื่อจะเป็นการส่วนตัวของเราเองก็ทำได้เลยครับผมนี่ครับอันนี้พื้นที่ที่โล่งๆนะครับผมเป็นลานซักแห้งด้านหลัง ปั๊มน้ำเรียบร้อยเห็นไหมครับผม นี่ตรงนี้ เลยนะครับผม ย้อนออกไปทีนึงนะครับผมตรงนี้เลยอันนี้ก็คือเราเทปูนให้เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็ใส่เขาเรียกว่านี่ครับเครื่องซักผ้าตรงนี้ก็ได้นะเพราะเราต่อสายน้ำทิ้งให้เรียบร้อยแล้วติดตั้งก๊อกให้เรียบร้อยนะครับผมตรงนี้ก็สามารถทะลุเข้าห้องครัวก็ได้นะครับผมเดี๋ยวพาไปชมข้างในเสร็จแล้วก็ไปที่ห้องครัวต่อนะครับแล้วพื้นที่ด้านล่างของบ้านหลังนี้เลยนี่ครับบ้านหลังนี้เราใส่กรงเหล็กให้เรียบร้อยเลยนะแล้วก็เหล็กดัดมุ้งลวดติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับผมตรงนี้ เดี๋ยวไปดูให้สุดๆเลยครับผมฝั่งนี้นะกำแพงด้านหลังบ้านนะครับผมจริงๆบ้านนี้เป็นบ้านแฝดนะครับผมแต่สไตล์บ้านเดี่ยว กำแพงด้านหลังนี่ครับผมก็ไม่ติดกับบ้านนะก็คือจะแยกออกมาเลยนะครับพื้นที่ใช้สอยทั้งหมดนะครับผมอยู่ที่150 ตารางเมตรนะครับ โอ้โหพื้นที่กว้างนะครับเห็นไหมครับ ก็เป็นที่พักผ่อนได้นะครับผมแต่ตรงน้ำทิ้งนะครับผมเห็นไหมครับเราต่อให้เรียบร้อยทิ้งเพื่อความสะดวกไม่เกะกะบ้านข้างๆบ้านเลยนะครับผมทิ้งตรงนี้ได้เลยอันนี้ข้างบ้านเขาทำกำแพงสูงมากก็คือเขาแยกสัดส่วนเลยไม่ข้องเกี่ยวกับใคร <laughs> ก็คือส่วนตัวเขาบอกว่าอย่างนี้ครับผม นี่ครับพื้นที่โล่งๆตรงนี้นี่มีกระจกด้วยครับ นี่ครับเดี๋ยวมองย้อนออกไปนิดนึงนะครับผมนี่ครับ เห็นไหมครับเมื่อกี้ผมเดินเข้ามาแล้วมองย้อนออกไปก็กำแพงด้านซ้ายมือก็จะสูงนิดนึงนะครับผม ก็เนื่องจากที่ทำให้เป็นสัดส่วนจะอีกโครงการหนึ่งนะครับผม ไปเดี๋ยวไปชมภายในกันครับว่าภายในเรามีการรีโนเวทตรงไหนไปบ้างด้านหลังนะครับผมเรา ปูกระเบื้องให้เรียบร้อยนะครับผมนี่ครับปูกระเบื้องให้เรียบร้อยแล้วก็ด้านหลังทำลงเข็มให้เรียบร้อยนะ ไม่ทรุดแน่นอนครับ 100% ครับ นี่ครับ ไปดู ภายในบ้านกันนะครับผมอยู่บริเวณรอบๆบ้านครับอย่าลืมครับที่ลูกค้าที่สนใจบ้านหลังนี้เป็นพิเศษนะครับผมโทรหากัปตันเบนจามินได้เลยนะครับผม 095-343-4595 นะครับ นี่ครับพื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็นอันนี้ที่ผมแจ้งไปนะครับผมที่ขยะนะครับก็สามารถ นี่ครับเปิดตรงนี้ได้เลยนี่ครับเปิดฝาได้เลยนี่ครับ เป็นขยะ นี่ครับพื้นที่กว้างครับนี่ครับตรงหน้าบ้านนะครับผมที่ผมแจ้งไปว่าเราใส่ เมทัลชีทให้เรียบร้อยแล้วก็สนวนกันความร้อนนะครับผมติดตั้งไฟเรียบร้อยเพื่อความสว่างนะครับนี่ไปเดี๋ยวไปดูภายในบ้านกันครับผมว่าภายในบ้านเรามีการตกแต่งตรงไหนไปบ้างนะครับตรงนี้ตรงหน้าบ้านนะครับผมเห็นไหมครับเราจะทำสูงเป็นอีกชั้นหนึ่งนะครับผมเนื่องจากตรงนี้เป็นพื้นที่ส่วนตัวนะครับผมแล้วก็สามารถ เอาของหรือรองเท้าวางไว้ตรงนี้ได้นะครับอันนี้เป็นประตูหน้าบ้านนะครับ ให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ บ้านของเราจะเข้าได้2ทางนะครับผมตรงลานจอดรถนะครับผมแล้วก็ ตรงหน้าบ้านหลักเลยครับผมเราติดเหล็กดัดให้เรียบร้อยนะครับผมมุ้งลวดให้เรียบร้อยเลยครับเป็นประตูบานสไลด์นะครับผมตรงนี้อลูมิเนียมไปเดี๋ยวเข้าไปดูกันเลยนะครับ เข้ามานะครับผมก็จะเจอบรรยากาศที่อบอุ่นมากครับดูไฟนะครับโอ้โห น่าอบอุ่นมากเลยไฟเราติดตั้งทั้ง2ดวงนะครับผมไฟดวงใหญ่นะครับ นี่ครับอันนี้ก็คือด้านบนส่วนด้านล่างนะครับผม เราติด กระเบื้องเป็นแกรนิโต้เรียบร้อยนะครับนี่ครับ แกรนิโต้เรียบร้อยฝั่งนี้ครับผมเห็นไหมครับ ละเอียดมากเลยครับผมเก็บงานให้ดีเลยรีโนเวททั้งหลังเลยครับอย่างสวยเลยครับผม เดี๋ยวให้ดูย้อนออกไปด้านนอกนิดนึงนะครับ นี่ครับด้านนอกนิดนึง พื้นที่ตรงนี้จะกว้างมากนะครับผมตรงนี้ นี่ครับอันนี้ก็คือให้ดูแบบรอบๆนะครับส่วนตรงนี้นะครับผมโอ้โหอันนี้กำลังจะลงของอุปกรณ์ ตกแต่งให้นะครับผมเราซื้อมาให้เรียบร้อยแล้วครับผมโต๊ะทานข้าวแล้วก็ เขาเรียกว่าเครื่องทำน้ำอุ่นโหเราต้องการจะลงให้เรียบร้อยแล้วใจเย็นๆครับถ้าลูกค้าที่สนใจก็มาดูก่อนได้นะครับผมนี่ครับอันนี้ก็คือพื้นที่ด้านห้องรับแขกนะครับผมนี่ ให้ดูด้านบนครับผม นี่ครับ ถ้าลูกค้าที่สนใจนะครับผมก็โทรหากัปตันเบนจามินได้เลยนะครับผม 095-343-4595 นะครับ นี่ครับอันนี้ก็คือบริเวณด้านในนะครับผมเห็นไหมครับด้านในจะสวยมากครับผมเราติดตั้งไฟแล้วก็ตรงนั้นเราจะใส่เป็นโต๊ะทานข้าวนะครับผมตรงนี้ โต๊ะทานข้าวครับนี่ครับ เราติดตั้งไฟให้เรียบร้อยแล้วก็เหล็กดัดมุ้งลวดติดตั้งให้เรียบร้อยครับ นี่ เดี๋ยวไปดูห้องน้ำนะครับผมห้องน้ำด้านล่างนะครับที่แจ้งไปก็จะเป็นห้องน้ำติดกับเพื่อนบ้านนะครับผมเห็นไหมครับ สุขภัณฑ์ทุกอย่างนะครับผมเราเปลี่ยนให้ทั้งหมดเลยนะครับผมย้ำเลย สุขภัณฑ์ทุกอย่างเราเปลี่ยนให้ทั้งหมดเลยนะครับ นี่ครับ ลูกค้าที่สนใจก็แวะมาดูที่โครงการได้นะครับ สุขภัณฑ์ด้านล่าง สุขภัณฑ์ทุกอย่างที่แจ้งไปนะครับผมเปลี่ยนให้ทั้งหมดเลย นี่ครับอย่างสวยครับ ให้ดู ภายในนะครับผมภายในห้องน้ำ นี่ครับ ตรงนี้นะครับผมแจ้งก่อนก็คือประตูนะครับผมประตูนี้ก็จะเป็นพลาสติกนะลูกบิดประตูพลาสติกก็คือเวลาโดนน้ำก็จะไม่เสียหายนะครับผมแล้วก็ดูแลได้นานนะครับตรงนี้ ครับ ย้ำเลยสุขภัณฑ์ทุกอย่างเราเปลี่ยนให้หมดเลยนะครับผม ของบ้านหลังนี้เลย คลิปนี้จะคลิปยาวนะครับผม ลูกค้าก็ตัดสินใจได้เลยนะครับผมถ้าชอบแบบไหนอะไรยังไงก็ นัดกันมาดูที่โครงการได้เลยนะครับนี่ครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับผมตรงที่ผมแจ้งไปนะครับผมนี่ครับ ก็จะให้ความแบบ ไม่ซุดนะครับผมบอกแล้วครับเก็บงานได้ดีมากเลยนี่ครับ ละเอียดเรียบร้อยครับเดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำนะครับห้องน้ำเสร็จแล้วโทษทีครับเดี๋ยวพาไปดูห้องครัวนะครับผมนี่ห้องครัวประตูห้องครัวนี่จะไม่ได้ล็อกนะตรงนี้ จะเป็นสไลด์นะครับผมเนี่ย ครับจะเป็นสไลด์ออกมานะครับ ก็คือจะเก็บพื้นที่ครับผมก็คือไม่ทำให้ บ้านที่เปิดออกมาแล้วก็เสียพื้นที่นะครับผมสำหรับเปิดประตูเราเก็บไว้ตรงนี้เลยเห็นไหมครับ นี่ เปิดเข้ามานะครับผมด้านนอกเลยเนี่ยด้านนอกเป็นห้องครัวที่แยกออกมานะครับผมก่อนอื่นจะไปดูห้องครัวนะครับผมตรงนี้จะเป็นสวิตช์ไฟควบคุมไฟในบ้านนะครับผมก็จะ ตรงเดินเข้ามาอยู่ตรงหน้าห้องครัวเลยนะครับผมก็สูงประมาณเกือบ 2-3 เมตรนะครับ2 เมตรกว่าครับ เพราะว่าเนื่องจากถ้ามีเด็กอะไรเงี้ยก็สามารถดูแลได้เลยปลอดภัยดีครับ ห้องครัวจะเป็นเคาน์เตอร์ครัวรูปตัว L นะครับผม นี่ครับเราติด หัวแก๊สให้เรียบร้อยครับ2หัวนะครับผมติดแก๊สหัวแก๊สเรียบร้อยให้2หัวแล้วก็ที่ดูดควันนะครับผมเป็นไฟฟ้านะเหมาะสำหรับพ่อบ้านแม่บ้านชอบทำกับข้าวนะครับรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับผมนี่แล้วตรงนี้นะครับผมนี่รักษาได้ง่ายนะครับผมเวลาเราทำกับข้าวเนาะมันมีพวกควันพวกอะไรเงี้ยตัวนี้ทำความสะอาดง่ายมากเลยครับผมเพราะว่าเนื่องจากเราทำเป็น เหมือนกระเบื้องที่ใสๆนะครับตรงนี้ นี่ครับก็คือบริเวณรอบๆเลยนะบริเวณห้องครัวนะครับก็คือใช้ผ้าหมาดๆเช็ดก็แห้งแล้วก็ ที่ตรงนี้ครับผมเคาน์เตอร์ครัวครับให้ดูแบบจะๆล่างครับผมเก็บของได้ดีครับ นี่ครับเราใส่ใจแม้กระทั่งด้านล่างเป็น ปูกระเบื้อง อยู่นะครับนี่ก็ซิงค์ล้างจานนะครับ ใหม่ทุกอย่างครับผมนี่ ใหม่ทั้งหมดเลยนะครับผมเราเปลี่ยนให้ทั้งหมดเลยเคาน์เตอร์ครัว เคาน์เตอร์ครัวตรงนี้ก็จะเป็นเอกลักษณ์ของเขานะครับใส่ซ้อนจานซ้อนส้อมนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ใส่จานแก้วอะไรอย่างเงี้ยได้เลย เราบิ้วให้ทั้งหมดแล้วนะครับเนี่ย ลูกค้าไม่ต้องไปแต่งอะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับผมสำหรับห้องครัวเนี่ยโหน่าทำกับข้าวมากครับผมเหมาะสำหรับคนชอบทำกับข้าว แล้วกลิ่นไม่ออกด้วยนะครับผมถ้าเกิดว่าเราปิดประตูไว้ก็ตรงนี้ครับไม่ออกเลยนี่ครับ ตรงด้านหลังครับผมก็ทะลุออกไปได้ข้างนอกนะครับผมตรงนี้นี่ครับ เปิดประตูได้อันนี้ นี่ครับก็ปิดประตูเปิดประตูได้ตรงนี้เลย เนี่ย เดี๋ยวพาไปดูด้านบนกันนะครับผมว่าด้านบนเราตกแต่งส่วนไหนไปบ้าง คือบริเวณ ห้องครัวก็จะมีไฟอยู่4จุดนะครับผมด้านบน 1 2 4 จุดครับโอ้โล่งๆเลยครับผมก็คือมองได้ชัดครับทำกับข้าวก็เห็นได้ชัดเจนเลยครับผมไปเดี๋ยวไปดู ด้านบนกันครับผม นี่ผมเดินย้อนออกมาข้างนอกนิดนึงนะครับผมให้ดูบรรยากาศเวลาค่ำคืนที่เราเข้ามานะครับเห็นไหมครับบ้านกว้างนะครับผมหน้ากว้างมากครับตรงนี้แหละครับผมก่อนขึ้นไปดูชั้น2นะครับผมตรงนี้ผมจะให้ดูนิดนึงประตู ลูกบิดนะครับผมเราเข้าได้2ทางนะ นี่ครับก็คือด้านหน้าแล้วก็ตรงนี้เลยลานจอดรถนะครับ นี่เราก็มี เหล็กดัดเรียบร้อยครับผมเห็นไหมครับ นี่ครับ เหล็กดัด อันนี้ก็คือประตูที่เปิดตรงลานจอดรถนะครับผมแล้วด้านล่างนะครับผมจะเป็นห้องเก็บของนะครับ นี่ครับห้องเก็บของด้านล่างเลย นี่ครับห้องเก็บของ ให้ดูแบบละเอียดเลยนะครับผมถ้าลูกค้าที่สนใจชอบโครงการนี้เต็มสิริแกรนด์นะครับผม ถนนสามวานะครับผมเขตมินบุรีนะครับเดี๋ยวขึ้นไปดูด้านบนนะครับผมว่าด้านบนเรามีตกแต่งส่วนไหนไปบ้างครับผมก่อนอื่นนะครับผมให้ดูตรงนี้ก่อนครับผมอันนี้จะเป็นพื้นที่พื้นไม้นะครับผม นี่ไม้ครับผมแล้วก็โครงสร้างเป็นปูนนะด้านในครับผม แล้วก็ทาสีสีขาวแล้วตัดด้วยสี อันนี้ก็คือสีเปลือกมังคุดนะครับเปลือกมังคุด แล้วก็ตรงนี้นะครับผมเป็นโครงเหล็กนะครับผมโครงเหล็กแล้วก็ราวจับเป็นไม้นะครับผม เราทาสีให้เรียบร้อยเลยเห็นไหมครับ ถ้าลูกค้าที่สนใจก็ทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดเราได้เลยนะครับเบอร์โทรของเบนจามินนะครับ 095-343-4595 นะครับ ตรงนี้ครับผมก่อนจะขึ้นไปนะครับผมมีสวิตช์เปิดไฟด้านนี้ด้านบนก็มีนะ ก็คือเปิดได้2อย่างครับผมด้านบนก็มีครับไปเลย พื้นที่ตรงนี้นะครับผมค่อนข้างจะกว้างนะเพราะว่าพื้นที่กว้างมากเดินสวนกันก็สบายเลยครับ นี่ครับ ขึ้นมาชั้น2แล้วนะครับผม นี่ครับ ขึ้นมาชั้น2แล้วก็จะให้ดูตรงทางขึ้นเมื่อสักครู่เลยครับผมเห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับผมจะเป็นพื้นที่ที่กว้างแล้วก็เราเป็นทำเป็นโครงเหล็กมีเด็กมีอะไรก็สามารถปลอดภัยครับผมตรงนี้นี่ อันนี้คือหน้าบันไดทางขึ้นนะครับเราติดตั้งไฟให้เรียบร้อยนะครับ นี่ครับ มาเลยไปเดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำก่อนนะครับผมด้านบนนะครับห้องน้ำนี่เปิดเข้ามาปุ๊บจะเจอห้องน้ำก่อนนะครับ ห้องน้ำนี่สุขภัณฑ์ทุกอย่างเราเปลี่ยนให้ทั้งหมดเลยนะครับ นี่ครับ ไม่ว่าจะเป็นฝักบัวชักโครก ทุกอย่างครับผมย้ำเลยห้องน้ำเราเปลี่ยนให้ทั้งหมดเลย นี่ครับ สุขภัณฑ์ทุกอย่างย้ำเลยครับผมเราเปลี่ยนให้ทั้งหมดเลยนี่ครับกว้างมาก ให้ทั้งหมด ลูกค้ามองผ่านคลิปผมก็รู้ได้เลยครับผมว่า น่าพักอาศัยมากเลยประตูนะครับผมเป็นประตูที่พลาสติกนะสองฝั่งเลยครับอันนี้จะเป็นห้อง master นะครับผมเดี๋ยวให้ดูอีกทีหนึ่ง นะครับก็คือโดนน้ำก็ปลอดภัยนะครับผม พื้นนะครับผมพื้นเราเปลี่ยนใหม่ให้หมดนะครับผมเป็น SPC นะครับผมเป็นพื้นยางนะนี่ครับก็คือป้องกันปลวกนะครับผมป้องกันน้ำซึม ก็คือรักษาได้ง่ายครับผมเป็นพื้นยาง SPC นะ นี่ครับพื้นด้านล่างนะครับผมเราเปลี่ยนให้ทั้งหมดเลยบริเวณด้านบนนะต้องย้ำก่อน พื้นกระเบื้องเป็นพื้น SPC เราเปลี่ยนให้ทั้งหมดเลยนะครับไปดูห้องเล็กนะครับผมหลังจากเดินขึ้นมาจากบันไดนะครับผมขวามือห้องแรกนะครับ นี่ขวามือห้องแรกก็จะเจอบรรยากาศนี้เลยห้องเล็กๆนี่ครับ ผมว่าไม่เล็กนะห้องใหญ่มากอันนี้ก็คือเหล็กดัดมุ้งลวดเราติดตั้งให้เรียบร้อยครับผม นี่ครับไฟมีสีดวงนะครับ ไฟสีดวงแล้วก็มีสวิตช์เปิดไฟ1จุดนะครับผมแล้วก็2จุดนะครับเห็นไหมครับ กว้างมากเลยดูฝั่งนี้ครับผมย้อนออกไปด้านนอก เห็นไหมครับ พื้นที่กว้างมากแล้วก็บ้านหลังนี้ค่อนข้างจะเงียบนะเพราะเนื่องจากอันนี้จะเก็บเสียงนะครับผมเวลาผมพูดจะเสียงสะท้อนนิดๆนะครับ เงียบแพงครับเราใส่ใจละเอียดมากเลยครับผม รับรองแน่นอนผม นี่ครับ เดี๋ยวไปดูห้องนอนห้องที่2ครับผมห้องนอนห้องที่2ด้านบนนะครับ หลังจากเดินขึ้นมานะครับผมขวามือเลยเป็นห้องนอนห้องที่2นะครับตรงนี้เลย ครับ ไม่มากไปนะครับห้องนอนเนี่ย ก็คือตรงนี้จะเป็น หน้าต่างบานฝั่งเดียวนะครับผมห้องนี้จะเป็นหน้าต่างฝั่งเดียว นี่ครับอันนี้ก็คือมีปลั๊กอยู่2ตำแหน่ง ครับผม1ตำแหน่งแล้วก็ ตรงทางเข้าอีก1ตำแหน่งครับเป็น2ตำแหน่งครับอันนี้พื้นที่ ห้อง นะครับผมมี4จุดให้นะครับ นี่ครับไฟ4จุดให้เลย มองไปนะครับผมให้ดูแบบละเอียดเลยนะครับ อันนี้ห้องด้านบนนะครับผม3ห้องนอน2ห้องน้ำนะครับเนื้อที่อยู่ที่ 37.1 ตารางวานะครับผมลูกค้าก็พักอาศัยได้สบายครับสำหรับ คนที่อยู่ 3-4 คนนะครับผม 3-4 ท่านก็พักตรงนี้ได้เลย นี่ครับ ไปดูห้อง master กันครับ ห้อง master นี่ครับห้องนี้ข้างๆห้องน้ำซ้ายมือนะครับผมนี่ห้อง master ครับ นี่ห้อง master ให้ดูมีระเบียงด้วยนะครับห้อง master นี่กว้างครับผมบอกเลยว่าบ้านหลังนี้กว้างมาก นี่ครับนี่จะเป็น เหล็กดัดมุ้งลวดเราติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับผมไฟอยู่ประมาณ 1.2.3 จุดนะครับผม ไฟเยอะมากครับอันนี้พื้นนะครับผม SPC นะครับผมเห็นไหมครับเราติดตั้งให้เรียบร้อยเลยหรือทำใหม่เลยนะครับ นี่ลงตัวสวยงาม นะแล้วก็มีติดตั้งไฟตรงกลางให้ด้วยนะครับผม นี่ครับ พื้นที่ตรง อันนี้ก็คือห้อง master แล้วก็มีระเบียงด้วยนะครับผมห้อง master มีระเบียงเรียบร้อย นี่ครับสามารถเปิดทะลุออกไปด้านนอกได้เลยนี่ครับหรือจะเอาเก้าอี้อะไรมานั่งตรงนี้ได้เลยนะครับผมพื้นที่ระเบียงด้านนอก นี่ครับทีนี้ เราติดตั้งเพิ่มเติมให้นะครับไม่ต้องไปติดตั้งอะไรเพิ่มนะครับผมได้เลยใช้ตรงนี้เลยนี่ครับอันนี้มองอีกมุมหนึ่งนะครับผมมุมกว้างนะครับตรงนี้ นี่ครับมุมกว้าง สำหรับห้อง master ห้อง master จะเป็นห้องที่ติดกับห้องน้ำนะครับผมเปิดปิดได้เลยหรือ นี่ครับ ทะลุกันได้เลย ถ้าเกิดว่าต้องการเป็นส่วนตัวนะกลัวแบบว่าคนห้องน้ำเปิดเข้ามาใช่ไหมเราก็ต้องมาล็อกตรงนี้ไว้ได้นะครับติดตั้งล็อกตรงนี้ได้เลยเป็นกรหรืออะไรติดตั้งได้เลยครับตรงนี้ นี่นะครับสำหรับห้องน้ำอันนี้ห้อง master นะครับ กว้างมากเลยครับผมนี่ครับ ไฟก็6จุดนะครับผมแล้วก็ไฟใหญ่อีก1จุดนะครับผมไฟใหญ่ ในห้อง master ครับ อย่าลืมครับผมลูกค้าที่สนใจนะครับผมก็โทรมาหากัปตันเบนจามินได้เลยนะครับผม 095-343-4595 นะครับเดี๋ยวผม ถ่ายตรงบันไดทางขึ้นนะครับผม360 องศานะครับ360 องศา ผมอยู่ตรงนี้นะครับผม360องศานะครับเดินขึ้นมาบันไดนะครับผมจะ ซ้ายมือนะครับผมจะเป็นห้อง master นะครับผม นี่ครับผมขวามือมาเรื่อยๆครับผมจะเป็นห้องน้ำนะครับตรงนี้แล้วก็ขวามือผมนะครับผมก็จะเป็นห้องเล็กนะครับผม แล้วก็ขวามือตรงบันไดนะครับผมจะเป็นห้องเล็กนะครับ ลูกค้าที่สนใจครับผมก็ทักเข้ามาหากัปตันเบนจามินได้เลยนะครับผมนัดกันได้เลย 095-343-4595 นะครับ ครับผมเป็นอย่างไรบ้างครับผมชมบ้านหลังนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับผมบอกได้เลยว่าบ้านหลังนี้รีโนเวทให้ทั้งหลังสวยงามมากครับผมบ้านหลังนี้เป็นโครงการหมู่บ้านเต็มสิริแกรนด์นะครับผมถนนสามวานะครับผมเขตมินบุรีถนนหลักก็คือถนนสุวินทวงศ์นะครับผมบ้านหลังนี้เป็นบ้านแฝดสไตล์บ้านเดี่ยวครับเนื้อที่ทั้งหมดอยู่ที่ 71.1 ตารางวานะครับผม3ห้องนอนและก็2ห้องน้ำนะครับพื้นที่ใช้สอยทั้งหมดนะครับผมอยู่ที่155 ตารางเมตรนะครับผมอย่าลืมนะครับผมลูกค้าที่สนใจบ้านหลังนี้เป็นพิเศษนะครับผมโทรหากัปตันเบนจามินได้เลย 095-343-4595 นะครับเรามีบริการสินเชื่อครบวงจรนะครับผมถ้าลูกค้าที่สนใจบ้านหลังนี้เป็นพิเศษโทรหาผมได้เลยนะครับผมรีบๆนะครับเดี๋ยวบ้านหลังนี้จะไม่รอใครนะครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
เธอถนนคลองสามวาหรือสามวา เมื่อกี้เธอ